สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 1 บาท รัชกาลที่ 9 รุ่นเรือหงส์นะครับ ที่ในวงการนักสะสมเรียกกันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับ รุ่นเก่านะครับ ที่เลิกผลิตแล้วนะครับ ไม่มีหมุนเวียนในระบบแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นเรือหงส์นะครับ ที่นักสะสมเรียกกันนะครับ สั้นๆนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2520 นะครับ ก็เป็นเหรียญที่งดงามนะครับ ผมก็ได้เก็บสะสมไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่จำนวนการผลิตนั้นไม่ต่ำกว่า 1 ล้านนะครับ เยอะเลยนะครับจำนวนการผลิตนะครับ มิฉะนั้นแล้วถ้าไม่ต่ำกว่า 1 ล้านนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ราคาซื้อขายนั้น ก็ถือว่ายังไม่มีราคานะครับจำนวนการผลิตนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 506,460,000 เหรียญเลยนะครับ ถือว่ามหาศาลเลยนะครับ แต่นะครับถ้าท่านใดยังไม่มีนะครับ ที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ที่ชอบสะสมเหรียญไว้เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ เพื่อเป็นความสุขนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ที่จะมีเหรียญรุ่นนี้ อยู่ในการสะสมของท่านนะครับ ถ้าชอบสะสมนะครับ ยังพอหาได้นะครับ ผมยังไม่ถือว่าหายากนะครับ ตามแผงขายเหรียญตามคลองถมก็ยังมีนะครับ ก็ถ้าสภาพผ่านใช้นะครับ ก็เหรียญละ 5 บาท 10 บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้นะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้านั้นได้ตั้งราคาขายไว้นะครับ ตามที่ผมได้เจอนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดยังไม่มีนะครับ ก็หามาสะสมนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ ยังพอที่จะหามาสะสมได้นะตอนนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราคาซื้อขายในท้องตลาดที่จะ มีนักสะสมนั้นประกาศรับซื้อในราคาแพงๆนั้นยังไม่มีนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติดีนะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าพูดโดยรวมนะครับ แต่ในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องเพื่อการสะสมนะครับ เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับยังหาง่ายนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะมหาศาลนะครับผม ก็ถ้าท่านใดยังไม่มีนะครับ ก็หามาเก็บสะสมได้นะครับ